คำเตือน คลิปนี้เป็นการเล่าเพื่อความสนุกสนาน อาจมีคำหยาบและคำไม่เหมาะสม โปรดใช้จักรยานในการรับชมและสนุกไปกับมันนะครับ เว้ย คือผมลืมเล่าไป หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าแล้วใบวุฒิม.3 ผมอะตกลงผมได้คืนไหม คือต้องบอกตามตรงว่าทวงแล้ว แต่เหมือนคือผมไปทวงกับกศน.แล้ว เขาบอกว่าไม่มี ใช่ เขาบอกไม่มี หลังจากสอบเทอมที่3เสร็จเนี่ย ผมไปถามเขาว่า เอ้ยใบ วุฒิม.3 ผมยังไม่ได้คืนเลยนะ ตั้งแต่สมัครแล้ว สิ่งที่ผมได้กลับมาก็คือวุฒิไร ตัวจริงเราไม่เคยเก็บไว้ ได้ที่มึงขอกวนนั้นคืออะไรเอามีเขาเอาไปนะครับผมนะผมจำได้เลยมีพยานด้วย ตอนนั้นผมก็บอกว่ากาลีฟกับลาบีฟเนี่ยคืออยู่ด้วยกันก็บอกเนี่ยมีพยานด้วยเขาอ๋อเหรอ โอเคเดี๋ยวไปหาก่อนเดี๋ยว3วันติดต่อกลับมา3วันติดต่อกลับมา ตอนนั้นเป็นวันสอบเทอมที่3คือวันสอบแค่วันเดียวไงเทอมที่3เทอมที่4เนี่ยเขาก็หายไปเลยใช่ คือใบของกูใบเดียวอ่ะมึงหา3วันเลยผมก็มานั่งคิดทีหลังว่าเป็นไปได้หรอวะนั่งรอไปเรื่อยๆพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปผ่านไปจนใกล้จะเปิดเทอมที่4ก็เลยลองไลน์ไปในไลน์ส่วนตัวของเขาว่าใบวุฒิของผมเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผมชื่อนายนู่นนี่นั่นรหัสนี้ ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงบ้างครับหาเจอหรือยังผลปรากฏว่าเขาเทไม่ใช่อ่านแล้วไม่ตอบนะคือไม่อ่านเลยไม่อ่านเลยไม่ตอบด้วยตอนนั้นแม่งประมาณเดือนพฤศจิหรือธันวาเนี่ยแหละจนตอนนี้แม่งเดือนเท่าไหร่พฤษภาแม่งผ่านมาเป็นเดือนหลายเดือนแล้วนะจะครึ่งปีแล้วนะยังไม่ตอบกูเลยเอาดิ <laughs> ยังไม่ตอบกูเลยเปิดไปดูเมื่อกี้ยังไม่ตอบกูเลยยังไม่อ่านด้วยอ่ะคือว่ากูจะไม่ได้คืนวะพอช่วงเปิดเทอมที่4ก็เลยลองโทรไปถามดูบอกครูครับใบวุฒิม.3 ผมเนี่ยตกลงจะได้เป็นไปถึงไหนแล้วครับผมเขาก็ตอบกลับผมมาว่าวุฒิอะไรเหรอ ฮะ อะไรนะคือพูดทุกอย่างแบบเดียวกับที่ผมไปบอกกับเขารอบแรกเลยเว้ยรอบแรกเขาบอกว่าไงคือรอบที่2คือเขาพูดแบบเดียวกันผมก็แบบหรือเขาลืมผมก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกูเนี่ยผมแบบงั้นผมขอรบกวนครูช่วยหาหน่อยนะครับผมฮะคือผมต้องบอกก่อนนะก่อนที่ผมจะโทรไปอ่ะมันเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วตอนเปิดเทอมตอนนั้นผมไปคุยกับเขาแล้วรอบนึงแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมาที่ศูนย์กศน.เลยถ้าจำไม่ผิดวันนั้นอ่ะเขาบอกให้มาวันจันทร์เลยผมก็อ่ะวันจันทร์กูจะมาผมตื่นแต่เช้า โทรถามครูครับ คืออยากจะทราบว่าตอนนี้ไป วุฒิของผมถึงไหนแล้วครับอ๋อ เธอใช่ไหมที่บอกครูมาใช่ไหมครับผมครูยังไม่ถึงศูนย์กศน.ขออีกชั่วโมงนึง ผมดูเวลานี่มึงก็ 8:30 นแล้วนะยังไม่ถึงอีกเหรอถ้าชั่วโมงนึงคือนี่ 9:30 นเลยนะผมบอกครับโอเคครับได้วางสายเอาละผมแม่งเริ่มเครียดความหวังที่แบบว่าผมจะเจอไอ้ใบนั้นอ่ะมันหายไปแล้วนะคือผมไม่คาดหวังแล้วแหละว่าจะเจออ่ะพอถึงเวลา 9:30 นก็โทรไปอีกรอบนึงผมก็โทรถามครูเขา ครูครับใบวุฒิผมเนี่ยตกลงเจอไหมครับเขาก็บอกว่าอ๋อ ไม่เจอนะคะครับกูรอเป็นเดือนกูรอเป็นเดือน <laughs> ไม่หวังตั้งแต่เทกูตั้งนานแล้วอะตั้งแต่แบบว่ามึงลืมกูไปแล้วอ่ะกูไม่หวังแล้วแหละนะครับคือผมก็ต้องไปทำใหม่ใช่ไหมครับค่ะอ๋อครับ โอเคครับได้ครับ วางสายแล้วกูก็ไปที่โรงเรียนเก่าทำวุฒิใหม่คือดีว่าเหมือนเคสเนี่ยมันมีเยอะโรงเรียนผมก็โอเคเข้าใจเขาก็ทำวุฒิออกมาให้ปั๊บปั๊บปั๊บออกปึ้งเรียบร้อยเสร็จและกูได้มากูต้องเอาไปยื่นให้กศน.อีกเพื่อที่จะทำใบจบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรรอบนี้ได้คืนไม่เป็นไรไป ก็ขอเตือนทุกคนเลยแล้วกันนะครับคือถ้ามีเอกสารอะไรที่สำคัญเนี่ยอย่าปล่อยอย่างนี้นะฮะไปติดต่อขอคืนให้เร็วที่สุดนะฮะเพราะว่าอย่างเหตุการณ์ของผมเนี่ยมันคือมันเนื่องด้วยจากว่ากูลืมอ่ะแล้วลืมสนิทไงแล้วมันต้องใช้เร็วๆอะไรเงี้ยมันก็ลำบากนะครับก็ช่างมันแล้วกันครับก็นั่นแหละ ตอนที่ผมเรียนอยู่ในช่วงเทอม3ช่วงเทอม3ถ้าใครดูไปแล้วพวกคุณก็จะรู้ว่าเป็นช่วงที่เราเรียนออนไลน์ระหว่างที่ผมเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าครูประจำชั้นผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเรียกพวกกู3คนทุกคาบทุกวิชาทุกวันเรียกทำไมไม่รู้ฮัลโหลอาทิตย์อยู่ไหมเอ่ยอยู่ครับ อย่าเพิ่งออกนะครับไม่รู้ทันกูระบีบนะอาลีฟนะเรียกพวกกู3คนเนี่ยตลอดทุกวันแต่พอสอบไปเซ็นชื่อครูครับ จะกลับบ้านนะครับขอเซ็นชื่อหน่อยครับเขาเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับเอียงคอและถามว่าเธอชื่ออะไร ครูกูไงที่ครูเรียกบ่อยๆเรียกแบบว่าเรียกทุกวันน่ะไม่รู้เรียกทำไมอ่ะคือเรื่องที่เขาจะพูดอยู่จะดีหรือไม่ดีเขาก็จะเรียกพวกกู3คนตลอดแต่พอมาตอนเช็คชื่อเห็นต่อหน้าจำชื่อกูไม่ได้แล้วเขาก็เอียงคอว่า เหรอ โอเคเขาก็ให้นี่นะพวกกู3คนเซ็นชื่อแล้วประเด็นคือโดนถามกันทั้ง3คนว่าชื่ออะไรโอเคเทอมที่3เทอมที่4เทอมที่4คือกูจะจบแล้วเรียนด้วยกัน2ปียังถามกูอยู่เลยว่ากูชื่ออะไรเธอชื่ออะไรนะอ๋อเหรออาทิตย์เหรอโอเคมาเซ็นชื่อเซ็นเสร็จบอระบิบเซ็นเสร็จอลิฟเซ็นเสร็จพวกเธอจบกันเป็นแบบงงๆนั่นไงจบได้ไงเนี่ยก <laughs> ปชกูก็ครบนะสอบกูไม่ตกนะ <laughs> โอ้แม่งพอเลิกไปจบปิดซีรีส์นี้ได้ไป